โยธัมโมโลกนาเถนะนิพพานัตถายะเทสิโต ธัมโมเมวุจจมาโนวะตุยหังปีนยตังมานัง พระธรรมใดอันพระโลกนาถเจ้าทรงแสดงไว้แล้วเพื่อประโยชน์แก่พระนิพพาน พระธรรมนั้นเมื่อข้าพระเจ้ากล่าวอยู่ขอจงยังใจของท่านให้ชื่นบาน นามัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกกล่าวธรรมวินัย เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะ อาตมาในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดเขาสนามชัยก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่แก่ภิกษุทั้งหลาย ที่ท่านกำลังทำหน้าที่ของท่านก็คือคันถธุระ เพราะว่าธุระในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามีสองอย่างก็คือคันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระ คันถธุระก็คือการศึกษาเล่าเรียนพุทธพจน์ทรงจำแล้วก็กล่าวเทศบรรยายให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระเจ้า ส่วนวิปัสสนาธุระก็เป็นการเจริญสติเจริญปัญญาเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่2พฤศจิกายนพุทธศักราช2568 เมื่อวานนี้ก็เป็นวันครบรอบที่อาตมาบวช ได้10พรรษา10ปี ก็ขอแบ่งบุญให้ญาติโยมทั้งหลายด้วยนะที่ได้สั่งสมมาก็ทั้งในชาตินี้และชาติก่อนๆด้วยก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีส่วนร่วมกัน เพราะว่าการที่อาตมาบวชได้10ปีหรือว่า10พรรษาเนี่ยก็อาศัยข้าวน้ำของญาติโยมใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเสนาสนะก็ต้องอาศัยของญาติโยมเหมือนกันญาติโยมสร้างมาถวายอาตมาก็ ต้องอาศัยญาติโยมเหมือนกัน วันนี้อาตมาก็จะ เมื่อวานนี้ก็มีญาติโยมมา ช่วยถวายทานแล้วก็ถวายพวกไอศครีมด้วย ก็เขาก็ช่วยมาถวายทานวันนี้อาตมาก็จะทำทานของอาตมาก็คือ ธรรมทานก็คือให้ทำเป็นทานเนาะ วันนี้อาตมาก็จะมากล่าวในส่วนของเรื่อง การสมาทานศีลนะเพราะว่าก็เคยได้ยินมาที่มีบางท่านอาจจะบอกว่าศีล ถ้าสมาทานไม่ได้อย่ารักษา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นความจริงหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้อาตมาก็จะเอา เรื่องราวในอรรถกถานะชื่อว่ากิ่งฉันทชาดกนะมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันนะเผื่อจะนำไปเป็นคล้ายๆว่าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่า คำว่าศีลสมาทานไม่ได้อย่าไปศีลถ้ารักษาไม่ได้อย่าไปสมาทานอันเนี้ย เราควรทำตามหรือเปล่านะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุโบสถกรรม จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ความย่อว่าวันหนึ่งพระศาสดาตรัสถามอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายเป็นอันมากผู้ที่รักษาอุโบสถนะผู้มานั่งเพื่อจะฟังพระธรรมเทศนาอยู่ที่โรงธรรมสภาว่าดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายพวกท่านรักษาอุโบสถหรือ ญาติโยมที่มารักษาศีลอุโบสถก็กราบทูลว่ารักษาพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็ได้ตรัสต่อไปอีกว่าท่านทั้งหลาย การรักษาอุโบสถน่ะ จัดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ โบราณกาบัณฑิตทั้งหลายได้รับยศอันยิ่งใหญ่ก็เพราะผลแห่งอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งวันนั่นแหละ จากนั้นอุบาสกทั้งหลายเขาก็สงสัยว่าได้รับผลของอุโบสถกรรมครึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งวันได้อย่างไรพระพุทธเจ้าก็เลยนำเรื่องราวในอดีตมากล่าวให้ฟังนะเราลองไปฟังดู เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระองค์ทรงเป็นผู้มีศรัทธาประสาทะนะ ก็ครองราชย์โดยธรรม ไม่ประมาทในศีลและอุโบสถกรรม พระองค์ตรัสแม้แก่ชนที่เหลือมีอมาตย์เป็นต้นให้ตั้งมั่นในกุศลจริยามีทานเป็นต้น พระองค์ก็เป็นคนที่ชอบรักษาศีลแล้วก็ชอบถวายทาน ก็พยายามที่จะสั่งสอนพวก ข้าราชบริพาร อย่างพวกอมาตย์พวกอุปโรหิตอะไรเนี่ยก็คือให้ช่วยกันรักษาศีลช่วยกันทำทาน วันอุโบสถพระราชาก็จะเรียกทุกคนเข้ามานะแล้วก็ตรัสถามว่าพวกท่านจงรักษาอุโบสถบอกก่อนนะแล้วก็ถามแต่ละคนไปนะ ถาม แต่มีคนหนึ่งไม่ยอมสมาทานเขาเป็นปุโรหิตนะ ปุโรหิตก็ไม่ยอมสมาทานอุโบสถ พอถูกพระราชาถามก็เลยโกหกว่าข้าพเจ้าสมาทานแล้ว เพราะพระราชาก็จะถามนะทุกวันพระเนี่ยท่านสมาทานศีลหรือยังอะไรเงี้ย เวลามีการประชุมนะครับพระราชาก็จะถาม พอถึงมาถึงคิวของปุโรหิตปุโรหิตก็โกหกไปบอกว่าสมาทานแล้ว จากนั้นพอเลิกประชุม มีอมาตย์คนหนึ่งเข้าไปถามปุโรหิต ว่า ท่านอาจารย์ ท่านสมาทานอุโบสถแล้วหรือ ไปถามปุโรหิต ปุโรหิตก็บอกว่า สมาทานแล้ว แต่บอกว่าจะสมาทานหลังจากนี้ แกบอกว่า จะสมาทานก่อนนอนเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเดี๋ยวก็จะไอ ล้างปากบ้วนปาก คล้ายๆพวกเราก็คือแปรงฟันนั่นแหละแล้วก็จะสมาทานศีลแปด เพราะถ้าเราทำแบบนี้เราก็สามารถเป็นผู้ที่รักษาศีลอุโบสถครึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งวันได้เหมือนกันเนี่ยแกก็บอก ทีนี้ อำมาตย์คนนั้นก็บอกว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี ทีนี้ปุโรหิตก็กลับ ไปที่บ้านก็ทำแบบนั้นแหละ ล้างปากบ้วนปากแปรงฟันครับถ้าเป็นพวกเราก็หลังจากนั้นก็สมาทานศีลอุโบสถ พอตอนเช้า แกก็ไปที่วินิจฉัยคดีเพราะว่าแกเป็นคนทำหน้าที่ตัดสินคดีด้วย เวลาใครให้เงินแกมากแกก็จะตัดสินให้คนนั้นชนะ ก็คือแกรับสินบนนั่นแหละ ใครให้มากแกก็ตัดสินให้คนนั้นชนะแกทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ พอถึงวันอุโบสถก็กลางคืนก็สมาทานศีล พอตอนเช้าก็ไปตัดสิน คดีก็ ตัดสินโดยความไม่เป็นธรรมเพราะว่าแล้วแต่ว่าใครจะให้ตัวเองมากกว่านะแกก็ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำวันหนึ่งแกก็มีการ ตัดสินคดีแล้วก็เกิดมีผู้หญิงคนนึงเขามาร้อง เรียกร้องเกี่ยวกับคดีทีนี้ ช่วงนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็เป็นคนที่รักษาศีลเหมือนกัน พอก็จะถึง คอยตะวันคอยเลยเที่ยงไปเขาก็เริ่มจะ บ้วนปากเพราะเขาคิดว่าคงกลับไปทานอาหารที่บ้านไม่ทันก็เลยจะสมาทานตรงนี้แหละทีนี้พอดี ปุโรหิตคนนั้นเขาก็มีมะม่วงของเขาอยู่เขาก็เลยสงสารก็บอกว่าอ้าวกินมะม่วงก่อนก็ได้แล้วค่อยสมาทานศีลเพราะว่าจะได้มีอะไรรองท้องเพราะว่าเขากลับไปกินที่บ้านไม่ทัน อันนี้นะก็คือสิ่งที่ปุโรหิตทำน่ะมี3อย่างหลักๆก็คือมีการให้มะม่วงสุกแก่คนที่กำลังรักษาศีล8แล้วก็มีการรักษาศีลในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันก็ทำผิดศีลก็คือมีการ ตัดสินคดีที่ไม่เป็นธรรมท่านบอกว่า ในเวลาต่อมาพราหมณ์ปุโรหิตนั้นทำกาลกิริยาก็คือตาย ได้บังเกิดในวิมานทองอันเรืองรองเป็นภูมิภาคที่น่ารื่นรมในสวนอัมพวัน อัมพะแปลว่ามะม่วง วันหรือว่าวนะแปลว่าป่า เขาก็มีแบบวิมานเกิดขึ้นอยู่ที่ป่ามะม่วง มีบริเวณสามโยกใกล้ฝั่งแม่น้ำโกสิกิคงคาในหิมวันตประเทศ มีเรือนร่างอันประดับตกแต่งดีแล้วรูปโฉมสง่างามแวดล้อมด้วยนางเทพกัญญา 16,000 เป็นบริวาร เขาได้เสวยสิริสมบัตินั้นเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เห็นไหมความจริงเทพบุตรนั้นได้เสวยวิบากสมกับกรรมที่ตนทำไว้โดยความเป็นเวมานิกเปรต เวมานิกเปรตนี่คือเป็นเปรตชนิดหนึ่งที่มีวิมานเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาอรุณขึ้นเขาจะไปสู่สวนอัมพวันก็คือไปป่ามะม่วง ในขณะที่ย่างเข้าไปสู่สวนอัมพวันเท่านั้นอัตภาพอันเป็นทิพย์ของเขาก็อันตรธานไป เกิดอัตภาพประมาณเท่าลำตาลสูง80ศอกไฟติดทั่วร่างกาย เป็นเหมือนดอกทองกวาวที่บานเต็มที่ฉะนั้นก็คือพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเนี่ย จากที่เคยเป็นเทพบุตรน่ะเขาก็จะกลายร่างเป็นเปรตนะแล้วก็มีไฟติดทั่วร่างกายเลยนะแดงฉานไปหมดเลย นิ้วแต่ละนิ้วที่มือทั้งสองข้างมีเล็บโตประมาณเท่าจอบ มือของเขากับเล็บของเขาเนี่ยเล็บเขาเนี่ยโตเท่าจอบเลยนะ เขาเอาเล็บเหล่านั้นจิกกรีดควักเนื้อหลังของตนออกมากิน เสวยทุกเวทนาร้องโอดครวญอยู่เนี่ยทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บก็กลายเป็นเปรตเล็บของเขาเนี่ยท่านบอกว่าเท่ากับจอบเลยแล้วก็มาจิกมาขูดกินเนื้อหลังของตัวเองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่อิ่มสักที ทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บร่างก็กลายเป็นทิพย์ กลายเป็นเทพบุตรเหมือนเดิม แล้วก็ มีเหล่านางฟ้อนผู้ประดับตกแต่งแล้วด้วยทิพย์พระอลังการ ถือเครื่องดนตรีมาห้อมล้อมบำเลอ เมื่อจะเสวยมหาสมบัติก็ขึ้นไปยังปราสาทอันเป็นทิพย์ในสวนมะม่วงอันเป็นที่น่ารื่นรมนะเห็นไหมเขาก็จะมีวิมานทิพย์ของเขาอยู่พอไอ้ พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บก็เขาร่างกายเขาก็พวกวิมานอะไรก็จะหายไปตัวเองก็จะกลายเป็นเปรตก็คือมีเล็บมาแบบจิกขูดกินเนื้อหลังของตัวเองอยู่อันนี้ก็เพราะไอ้กรรมที่ตัวเองเคยเป็นผู้พิพากษาแล้วก็ตัดสินคดีโดยผิดๆใครให้เงินตัวเองมากก็ตัดสินคนนั้นชนะอย่างเงี้ย แต่ในตอนกลางคืนเนี่ยแกก็สมาทานศีล ใช่ไหมแกก็เลยทำให้ไอ้ได้เกิดเป็น เทพบุตรแล้วก็มีวิมานอะไรเงี้ยแล้วก็เคยถวายไอ้มะม่วง แก่หญิงที่สมาทานศีลแปดแกก็เลยแบบมันได้มาเกิดอยู่ในมะม่วงในสวนป่ามะม่วง ที่น่าอร่อยอร่อยนะ เนี่ยแกก็ทำอยู่อย่างนั้นเป็นประจำนะเนี่ยเห็นไหม อานิสงส์ของการสมาทานศีลน่ะมันมีอยู่นะถึงแม้เขาจะรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปตัดสินคดีแบบ ผิดๆแต่เขาก็พอตกเย็นเขาก็ยังสมาทานศีลอยู่การสมาทานศีลก็ยังมีผลอยู่ นะ ต่อมานะพระเจ้าพาราณสีเห็นโทษในกาม อันนี้ก็เป็นฝ่ายพระราชานะก็เลยเสด็จออกบวชเป็นฤาษี ก็ไปสร้าง สร้างอาสมหรือว่าสร้างกุฏิกระท่อมอยู่ข้างๆริมน้ำ ซึ่งต้นริมน้ำก็คือจะเป็นป่ามะม่วงของเปรตตัวนี้แหละ แล้ววันหนึ่งก็คือมันจะมีมะม่วงหล่นลงไปที่แม่น้ำแล้วก็มันไหลมา พระราชาซึ่งเป็นฤาษีเป็นดาบสอยู่เห็นมะม่วงก็เลยไปเก็บมากิน พอกินแล้วเกิดติดใจในรสชาติ มันอร่อยมากเพราะบวชมานานแล้วไม่เคยกินของอร่อยเพราะปกติเขาก็จะกินมันกินเผือกมันซึ่งมันไม่มีรสชาติ นะขนาดเป็นถึงพระราชาแล้วใช่ไหมสละราชสมบัติออกบวชแล้วก็ยังมาติดใจในรสมะม่วงอยู่ บางคนก็เห็นบอกว่า อาตมานี่เคยมีครอบครัวมาก่อน ทิ้งลูกทิ้งเมียมาบวชคงจะไม่แบบระลึกถึงแบบนั้นใช่ไหมจริงๆแล้วมันพูดไม่ได้นะ เนี่ยขนาดพระราชาเนี่ย เคยมีแบบทรัพย์สมบัติมากมายอ่ะใช่ไหมกินอาหารประณีตประณีตแต่มาติดใจด้วยรสชาติของผลมะม่วง หลังจากพอได้กินมะม่วงเสร็จแล้วอ่ะ พระราชาก็ติดใจในรสมะม่วงนั่งรอมะม่วงลอยผ่านมาอยู่จนถึง6วัน7วันน่ะจนถึงวันที่7น่ะเพราะว่าถ้าจะไปที่อื่นกลัวมะม่วงมันลอยมาแล้วตัวเองไม่เห็นน่ะ นั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะจนถึง7วันแล้วก็นางเทพธิดาก็เลยสงสาร ก็เลยบอกว่าก็จะมีการพูดคุยกันเยอะอยู่แต่อาตมาไม่ได้เอามากล่าวในที่นี้เพราะว่ามันจะไม่ทันเวลา ทีนี้ก็เลยแบบนางเทพธิดาสงสารจนถึงวันที่7แล้ว ก็เลยพาพระราชาน่ะบอกว่ามันจะมีสวนมะม่วงสวนหนึ่งอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปถ้าจะกินก็จะให้กินก็เลยพาไปสวนมะม่วงของที่เปรตตัวนั้นรักษาแหละ พอพระราชาเข้าไปปุ๊บ พระราชาก็กินมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินเดินเล่นเพราะว่ามันเป็นที่น่ารื่นรมท่านบอก เดินไปเดินมาเห็นเปรตตัวนั้นกำลังเสวยอยู่เสวยไอ้ทุกข์อยู่ก็คือ มีไฟติดทั่วร่างกายแล้วก็เอาเล็บจิกกินเนื้อของตัวเอง ทีนี้แกก็แอบดูอยู่จนถึงตกค่ำแล้วก็ เปรตตัวนั้นก็กลายเป็นเทพบุตรแล้วก็มีวิมานเกิดขึ้นแล้วก็มีนางฟ้าเนี่ยมาห้อมล้อมนางฟ้า 16,000 เลยนะ ทีนี้พอเป็นเทพบุตรแล้ว ดาบสก็เลยเริ่มไม่กลัวแล้วก็เลยเดินเข้าไปหา ก็เลยถามนะถามเปรตนะ พระราชาถามว่าท่านสวมมาลัยทิพย์มีผ้าโพกศีรษะและเครื่องอาภรณ์ล้วนแต่เป็นทิพย์มีทองที่ต้นแขนด้วยลูบไล้ด้วยจุนจันทร์กลางคืนมีหญิง 16,000 คนเป็นคนรับใช้คอยบำเรอท่านอยู่แต่กลางวันท่านต้องเสวยทุกขเวทนา ในปุริมภพท่านทำกรรมอะไรไว้จึงต้องนำทุกขเวทนามาสู่ตนและท่านทำกรรมอะไรไว้ในมนุษย์โลกจึงต้องเคี้ยวกินเนื้อหลังของตนในบัดนี้ พอเกิดเป็นเทพบุตรแล้วพระราชาก็เลยแบบกล้าเข้าไปถามว่าท่านเนี่ยปกติเนี่ยกลางวันเนี่ยแบบ กลายเป็นเปรตทนทุกข์ทรมานขนาดนั้น แล้วกลางคืนน่ะมี วิมานอันเป็นทิพย์มีหญิงห้อมล้อมท่านทำกรรมอะไรไว้ เปรตเนี่ยเขาจำพระดาบสได้นะก็คือจำพระราชาของตัวเองได้เพราะว่าพระราชายังไม่ตายแค่ออกบวชเฉยๆแต่ว่าเปรตตัวเนี้ยเขาตายจากปุโรหิตแล้วมาเป็นเปรตแล้วสภาพมันก็เลยเปลี่ยนไปเห็นไหม พระราชาจำไม่ได้แต่ว่าเปรตเนี่ยจำพระดาบสได้จึงทูลว่าพระองค์คงจำข้าพุทธเจ้าไม่ได้ข้าพุทธเจ้าคือผู้ที่เป็นปุโรหิตของพระองค์ ก็เลยเล่าให้ฟัง ข้าพุทธเจ้าต้องเสวยความสุขในกลางคืนนี้เพราะผลแห่งอุโบสถกึ่งหนึ่งที่ตนได้ทำมาเพราะอาศัยพระองค์ เพราะว่าถูกบังคับเพราะพระราชาเนี่ยบังคับให้แบบไอ้ลูกน้องตัวเองหรือว่าแบบข้าราชการเนี่ยต้องสมาทานศีลนะ แต่แกเนื่องจากแกต้องไปตัดสินคดีอ่ะแล้วแกต้องการแบบ ที่จะตัดสินผิดๆเพื่อที่จะได้เงินมานะแกก็เลยสมาทานเฉพาะตอนกลางคืนตอนกลางวันแกก็ไปทำผิดศีลธรรมดาใช่ไหมเนี่ย ก็เลยบอกว่า ได้ความสุขแบบนี้ก็เพราะว่าผลแห่งอุโบสถศีลกึ่งหนึ่งที่ทำมาเพราะอาศัยพระองค์นั่นแหละแต่ที่ได้เสวยทุกขเวทนาในเวลากลางวันเพราะผลแห่งบาปกรรมที่ได้ทำไว้แล้วเหมือนกัน แท้จริงข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งผู้พิพากษาได้ชำระคดีโดยไม่ชอบธรรมรับสินบนขูดเลือดเนื้อประชาชนทางเบื้องหลังเพราะผลกรรมที่ทำไว้นั้นตอนกลางวันข้าพุทธเจ้าจึงได้เสวยทุกขเวทนานี้ จากนั้นเปรตก็เลยกล่าวว่าข้าพเจ้าเรียนจบไตรเพทก็คือมีความรู้มากเลยนะ หมกมุ่นอยู่ในกามทั้งหลายได้ประพฤติเพื่อความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์แก่ชนเหล่าอื่นตลอดกาลนานไม่ได้เอาความรู้ที่มีนะมาใช้ประโยชน์แต่ว่าทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น บุคคลใดเป็นผู้ขูดเลือดเนื้อผู้อื่นบุคคลนั้นย่อมต้องควักเนื้อของตนกินเช่นเดียวกับข้าพระพุทธเจ้ากินเนื้อหลังของตนอยู่จนทุกวันนี้ เปรตก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีความรู้แต่ใช้ในทางที่ผิด ก็จะเป็นเหมือนข้าพระองค์นี่แหละ ที่กำลังใช้เล็บจิกกินขูดกินเลือดเนื้อของตัวเองอยู่ในบัดนี้นะ ทีนี้ก็เลยมีการสนทนากันนะแล้วก็ สุดท้ายก็ เปรตก็ถามว่ามาที่นี่ได้ไงก็บอกว่าอยากกินมะม่วง เปรตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปคอยดูแลท่านเองเพราะว่าก็เคยเห็นว่าพระราชาเคยมีบุญคุณกับตัวเองเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้มะม่วงไปให้ทุกวันทุกวันนั่นแหละอะไรแต่อาจจะเป็นช่วงกลางคืนหรือเปล่าเนาะเพราะว่ากลางวันตัวเองก็ต้องรับทุกขเวทนาอยู่นะเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่า ปุโรหิตคนนี้คิดว่าศีล รักษาไม่ได้อย่าไปสมาทานเขาจะไม่มีโอกาสเสวยสุขเลยนะเขาจะมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเลยนะเพราะว่าการเป็นเปรตเนี่ย มันจะมีทุกขเวทนาหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา มีเปรตตนหนึ่งเนี่ยมาพูดกับพระเถระบอกว่า ถ้าได้กินน้ำหยดหนึ่งแลกกับการเป็นเปรตอีกสัก100 ปี1,000 ปีก็เอา คิดดูมันหิวกระหายขนาดนั้นน่ะแต่ว่าปุโรหิตเนี่ยเขายังมีบุญที่เคยทำไว้ก่อนอยู่นะ เพราะว่าเขาเคยได้สมาทานศีลเขาก็ยังมีบางช่วงที่เขายังได้เสวยสุขอยู่ ก็เหมือนกับไอ้บางคนเราใช่ไหมที่ไปทำงานเวลากลางวันกลับมาก็เจอลูกเจอเมียอะไรเงี้ยแต่ว่าเปรตเนี่ยกลางวันเขาจะเสวยทุกขเวทนาพอตกกลางคืนปุ๊บเขาก็เสวยสุขเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่สมาทานศีลเลยเนี่ยเขาจะไปทุกขเวทนาอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไม่มีเวลาพักผ่อนเลย นะเพราะว่า ถ้าต่อให้เราไม่สมาทานศีลแต่เราทำผิดศีลก็ชื่อว่าผิดศีลเหมือนกัน อย่างเช่นนายกเนี่ยมาวัดตอนเช้าสมาทานศีลปุ๊บเนี่ยพอตกเย็นไปมีเพื่อนชวนไปกินเหล้า มีนายขอชวน ไปกินเหล้าทั้งนายกและนายขอเป็นผู้ที่ผิดศีลเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่านายกเป็นผู้ที่เคยมีศีล ใช่ไหมแล้วนายขอเป็นผู้ไม่เคยมีศีลเลยเพราะตัวเองไม่ได้สมาทานแต่นายกเนี่ยเขามาวัดตอนเช้าแล้วตอนเย็นเขาผิดศีลก็จริงแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่เคยทำบุญมาก่อน พุทธเจ้าบอกว่าปุเพกตะปุญญาตาความที่แห่งตนเป็นผู้มีบุญอันกระทำไว้แล้ว ในการก่อนนะปุเพในการก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่สมาทานศีลทั้งที เราก็จะไม่มีแบบไม่ได้เป็นผู้ที่แบบมี คนที่แบบเป็นคนที่ทำบุญไว้แล้วในการก่อนนะ เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเก็บเล็กผสมน้อยไปก็ยังดีนะไม่ต้องไปกลัว ถ้าเกิดว่ามีคนเอาเงินมาให้โยมเกตแล้วบอกว่าโยมเกตเงินรักษาไม่ได้อย่าเอานะ โยมเกต <laughs> จะทำยังไงใช่ไหมก็ยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนนะเนาะโยมเกตเนาะรักษาได้ไม่ได้ก็เอาไว้ทีหลังเนาะอันนี้ก็ศีลก็เหมือนกันเนาะ รักษาได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรับไว้ก่อนเพราะว่าตอนที่เรารับน่ะเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ตอนที่เรารับเราไม่ได้ ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้มุสาไม่ได้กินเหล้าอยู่เนี่ยเรากำลังรับศีลอยู่ฉะนั้นเรารับตอนนั้นมันก็เป็นกุศลตอนนั้นนะก็ฉะนั้นก็อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะแต่ว่าก็เอาเรื่องราวในอรรถกถามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายฟังเนาะเพราะว่า ก็อยากให้เราได้มีแบบความรู้เอาไว้เทียบเคียงด้วยเพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่มีความรู้เลยมันจะเป็นเหมือนไม้หลักปากเลนนะลมทางไหนแรงแรงก็เอ็นไปทางโน้นลมทางนี้แรงก็เอ็นไปทางนี้มันไม่มีหลักนะก็ ดังได้ชี้แจงแสดงธรรมมาแล้วก็เห็นว่าสมควรแก่เวลานะเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่นะก็ท้ายสุดแห่งกล่าว ท้ายสุดแห่งการกล่าวสัมโมทนียกถานี้ก็ขอคุณของอำนาจพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านให้ปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการก็คืออายุวันนะสุขะพละอันหนึ่งหากแม้นว่าปรารถนาสิ่งอื่นประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขและไซขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุนะ